ทฤษฎีที่ 34 นะคะ เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานใดๆ ด้านและมุมที่อยู่ตรงกันข้ามจะเท่ากัน และเส้นทแยงมุมจะแบ่งครึ่งสี่เหลี่ยมด้านขนานนี้ ออกเป็นสองส่วนที่มีพื้นที่เท่ากันนะคะเอามาดูสิ่งที่กำหนดให้นะคะ เราให้ EFGH เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปหนึ่งนะคะ ซึ่งมี EF นะคะขนานกับ GH และ FH ขนานกับ EG ค่ะ สิ่งที่เราต้องพิสูจน์นะคะ 1 ก็คือ EF เท่ากับ GH 2 FH เท่ากับ EG 3 มุม HFE นะคะ เท่ากับ HGE นะคะ 4 มุม FEG นะคะ เท่ากับมุม GHF นะคะ 5 EH นะคะ แบ่งสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ EFGH นะคะ ออกเป็นสองส่วนนะคะ ซึ่งสามเหลี่ยม EFH นะคะ เท่ากับสามเหลี่ยม EGH นะคะ และมีพื้นที่เท่ากันนะคะ ต่อไปเรามาทำการพิสูจน์กันเลยมาดูสิ่งที่กำหนดให้เราก่อนสิ่งที่กำหนดให้ของเราเป็นรูปนี้เนาะเราจะทำการพิสูจน์ข้อที่ 1 เราจะทำการอะไรก่อน ข้อที่ 1เราจะทำการลากเส้นเนาะ ลากเส้น EH เห็นไหมเราก็ลากเลย จากรูปแล้วลาก EH ใช่ปะข้อ 1 ก็คือเราทำการอะไร ข้อ 1 เราทำการลาก EH เนาะ เหตุผลคืออะไรคะ เหตุผลก็คือสัจพจน์ที่เท่าไหร่ เหตุผลคือสัจพจน์ที่ 1 นั่นเอง สัจพจน์ที่ 1 สร้างเพื่อการพิสูจน์ข้อที่ 2ข้อที่ 2 นะคะ ต่อไปมันเป็นรูปนี้แล้วใช่ไหม เราจะเห็นว่า ข้อ 2 เนี่ย เราจะทำไง ข้อ 2 ก็คือ มันจะมีเส้นที่ขนานกันก็คือเห็นไหมว่าเส้น EF เนี่ย มันขนานกับ GH ใช่ป่ะ มีเส้น EH ขนานกับ GH แล้วก็มี EH เนี่ย มันเป็นเส้นตัด เห็นไหมเห็น EH เป็นเส้นตัดเนาะ มันจะได้มุมเนาะ มันจะทำให้ได้มุม FEH เท่ากับมุม EHG โอเค อันนี้คือข้อ 2อันนี้ข้อ 2อันนี้ข้อ 2 เนาะ เหตุผลคืออะไรคะ เหตุผลก็คือ ทฤษฎีที่